สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกับผมนะครับช่างปองร้าน Mister Service นะครับ วันนี้ก็มี iPhone 14 Pro Max นะครับเข้ามาซ่อมนะครับอาการนี้เลยจอเขียวอาการยอดฮิตนะครับตัวนี้นะครับก็โดนน้ำมาเห็นไหมโดนน้ำมานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากที่เราดูแล้วเนี่ยว่าเครื่องนี้โดนอะไรมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าภายในจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มาลุ้นกันอีกทีว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับการซ่อมอาการจอเขียวจอขาวในรุ่น iPhone 13 หรือ 14 เนี่ยไม่ได้ว่าทุกจอจะซ่อมได้นะครับซึ่งเมื่อเช้าผมก็มีมาตัวหนึ่งนะครับอาการจอเขียวเหมือนกันลูกค้าทำร่วงมาอันนั้นคือจอเสียเลยซ่อมไม่ได้นะครับยกตัวอย่างนะแต่อย่างตัวนี้โดนน้ำมาก็มีโอกาสซ่อมได้สักประมาณ 60% นะครับแต่ว่าต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าภายในเครื่องเนี่ยหลังจากเครื่องติดแล้วเนี่ยจะมีอะไรเสียหายหลังจากนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้เครื่องมือในการแกะจอนะครับจะเป็นเครื่องมือตัวเดียวกับที่ทางศูนย์ใช้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราใส่เครื่องเข้าไปปึ๊บล็อกนะครับ ปึ๊บรอนี่ก็รออย่างเดียวนะครับประมาณ2นาทีนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าน้ำจะเยอะแค่ไหนนะครับยังมีน้ำเต็มเครื่องอยู่เลยนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องทำการคลีนตัวเครื่องให้ลูกค้าด้วยนะครับถึงแม้ถ้ากรณีจอซ่อมไม่ได้นะครับแต่ผมก็จะคลีนเครื่องให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับจะไม่ให้มีความชื้นในเครื่องเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะอนาคตนะครับอาจจะมีเอฟเฟกต์อาการเสียอื่นแทรกซ้อนเข้ามาได้อย่างเช่นนะครับหลังจากซ่อมไปนะครับอาจจะมีอาการ restart นะครับสักประมาณผ่านไปสักเดือน2เดือนหรือ1อาทิตย์อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องนะครับถ้าเจออาการแบบนี้นะครับลูกค้าต้องเข้ามาซ่อมตามอาการที่เจอตามอาการที่เสียเท่านั้นนะครับเพราะว่าเครื่องโดนน้ำมาเนี่ยผมจะไม่สามารถซ่อมให้ล่วงหน้าได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับนำขอบจอออกก่อนนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าใต้ขอบจอเนี่ยยังจะมีคราบน้ำอยู่ไหมแล้วสาเหตุอะไรที่ทำให้ตัวหน้าจอนั้นเขียวนะครับตรงนี้ผมเห็นแล้ว บริเวณนี้นะครับก็จะมีน้ำอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ ตรงเนี้ยเขาทำให้ตัวหน้าจอนะครับ เกิดรอยไหม้นะครับหรือช็อตนั่นเองนะครับเห็นไหมเห็นคราบน้ำเขียวๆไหมครับตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวกล้องขยายกันดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เส้นสีดำๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ทำให้จอเรานะครับเกิดเส้นสีเขียวนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงที่ไปเลี้ยงตัวหน้าจอเรานะครับมันเกิดโดนน้ำนะครับแล้วก็ช็อตนะครับช็อตในลายเขาเลยโอเคครับเดี๋ยวเราทำการซ่อมกันครับ ตรงนี้นะครับผมก็ทำการเคลียร์นะครับ ลายที่ช็อตออกก่อนนะครับเคลียร์คราบความชื้นอะไรเสร็จแล้วนะครับผมก็ต้องทำการต่อลายจอนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max จอเขียวนะครับจอสีสันสดใสเหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้ก็ใช้วิธีการซ่อมนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนจอเนาะดูจากรอยฟิล์มนะครับยังแตกยังมีฟองอากาศอยู่เลยนะครับแล้วก็นะครับคราบน้ำบริเวณนี้นะครับก็หายไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็เราทำการคลีนเครื่องให้นะครับแต่ว่าหลังจากนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าเครื่องนี้จะมีอาการ restart จะมีอาการอื่นแทรกซ้อนหรือเปล่าก็มีโอกาสเป็นไปได้สักประมาณ 60-70% เลยนะครับที่จะเกิดขึ้นในอาการนี้นะครับโอเคก็ระมัดระวังในเรื่องของการโดนน้ำนะครับ iPhone เราไม่ได้กันน้ำนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาซ่อมกับผมได้นะครับที่ Mister Service ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น3โซนเซ็นทรัลครับหรือลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาส่งไปรษณีย์ไทยเคอรี่ JNT แฟลตเอ็กเพลสได้ทุกช่องทางเลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมช่างปองร้าน Mister Service ขอลาไปก่อนไว้ติดตามกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ